มาละจ้าเลขเด็ดเลขดัง3ตัวเม็ดเดียวเจ้นุ้กอาจารย์บอลแอสมิสเตอร์บอลสวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุภูสุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้ะก็มาพ้อกับแอดมินในวันพุธที่12ตุลาคมเนาะจ้ะแอดมินก็มีแนวทางรัฐบาลไทยเลขเด็ดเลขดังงวดประจำวันที่16ตุลาคมเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยเนาะจ้ะก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังใจจากพี่น้องนะจ๊ะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องก็สิได้รับชมคลิปใหม่ๆส่วนแอดมินก็สิได้มีกำลังแรงใจในการทำคลิปต่อไปนะจ๊ะด้วยการกดไลค์กดแชร์จากพี่น้องเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยจ้ะเริ่มต้นกันที่แนวทางของแอสมิสเตอร์บอลกันก่อนเลยจ้ะซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมา1ตุลาคมเพิ่นก็ให้เขาทั้งบนทั้งล่างเนาะจ้ะ เขาล่าง2โต50เขา2ตัวบน6 9ตรงๆเนาะจ้ะทั้งบนทั้งล่างแนวทางแอสมิสเตอร์บอล เฮาก็มาเบิ่งต่อกันที่16ตุลาคมกันต่อเลยจ้ะซึ่งแอสมิสเตอร์บอลเพิ่นก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้วพี่น้องซึ่งชุดนี้ก็เป็นของแท้ ล้านเปอร์เซ็นต์เนาะจ้ะรัฐบาลไทย16ตุลาคมชุด3โตที่เพิ่นให้ก็คือ852 152 025 325 862และ162เด้อจ้ะต่อด้วยแนวทางชุด2โตเพิ่นให้07 17 27 06 61 62 51และ52เด้อจ้าชุด2โต07 17 27 06 61 62 51และ52เน้นให้62กับ52เด้อพี่น้องเด้อแนวทางมิสเตอร์บอลนะจ๊ะแคปให้เบิ่งจดเอาไว้เบิ่งกันเด้อจ้ะเอาไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อ lottery กันพี่น้องห้ามพลาดเด้อจ้าเพิ่นเน้นให้แล้วก็จัดไปเด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งแนวทางชุดต่อไปก็เลยจ้ะซึ่งก็เป็นแนวทางของอาจารย์บอลศิษย์ผู้ใหญ่ซึ่งอาจารย์บอลเพิ่นก็เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์นอตตีเด้อพี่น้องเด้องวดนี้เพิ่นก็ให้แนวทางออมสินเด่นที่หลักศูนย์ชุด2ตัวก็คือ02 04 05แล้วก็07ต่อด้วยตัวรอง12 13 16และ19เด้อจ้าเด่น0 02 04 05และ07ตัวรอง12 13 16และ19เด้อจ้าแนวทางออมสินแคปไปเบิงจดเอาไว้เบิงกันเด้อจ้ามาเบิงต่อกันอีกหนึ่งชุดนะจ้าซึ่งก็เป็นแนวทางออมสินเช่นกันนะจ้าเป็น3ตัวเม็ดเดียวเพิ่นฟันให้620เด้อพี่น้องเด้อเน้นให้20นะจ้า2ตัว20 3ตัวเม็ดเดียว620วิ่งรูด2จ้า ไปเบิ่งแนวทางชุดต่อไปกันจ้าซึ่งก็เป็นแนวทางรัฐบาลไทยแนวทางของอาจารย์บอลเช่นกันเนาะจ้ารัฐบาลไทยผลงานงวดที่ผ่านมา1ตุลาคมเพิ่นก็ให้เขา เลขท้าย2ตัวบนเนาะจ้านั่นก็คือ9669เด้อพี่น้องเด้องวดที่ผ่านมา1ตุลาคมเพิ่นให้เขา2ตัวบน9669เฮาก็มาเบิ่งต่อกันที่16ตุลาคมกันต่อแล้วจ้ะซึ่งเพิ่นก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้วจ้ะรัฐบาลไทย16ตุลาคมงวดนี้เพิ่นก็ให้เด่นที่หลัก4เด้อพี่น้องเด้อชุด2ตัวที่ให้ก็คือ40 41 43 44 92 93 98และ99เด้อจ้ะย้ำกันอีกรอบหนึ่งเด่น4 40 41 43 44 92 93 98และ99จ้ารัฐบาลไทย16ตุลาคมนะจ้ะมาเบิ่งต่อกันที่3โตเม็ดเดียวนะจ้ะรัฐบาลไทย16ตุลาคมซึ่งงวดนี้อาจารย์บอลเพิ่นก็ให้ รัฐบาลไทย3โตเม็ดเดียวก็คือ487เด้อพี่น้องเด้อ3ตัวเม็ดเดียว487 2โต8778นะจ๊ะให้รูดที่หลัก8เด้อพี่น้องเด้องวดนี้3ตัวเม็ดเดียว487ตัด2โต87วิ่งรูดที่หลัก8มาเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งชุดเนาะจ้ะซึ่งก็เป็นแนวทางของเจ้นุ้กเนาะจ้ะเจ้าแม่คนดังของเฮาเนาะพี่น้อง แนวทางรัฐบาลไทย16ตุลาคมซึ่งงวดนี้เจ้นุ้กเพิ่นก็ให้ตัวเด่นที่หลักเก้าเนาะจ้ะ3ตัวเม็ดเดียวเพิ่นให้490นะพี่น้องเด้อ3ตัวเม็ดเดียว490ต่อด้วยแนวทางชุด2ตัวเพิ่นให้90 91 61 49 95และ60นะจ๊ะ90 91 61 49 95และ60 3ตัวเม็ดเดียว490เด้อพี่น้องแคปไปเบิงจุดเอาไว้เบิงกันเด้อจ้าบ่ว่าสิเป็นแนวทางของ @มิสเตอร์บอลแนวทางของอาจารย์บอลแล้วก็แนวทางของเจนกนะจ๊ะทุกแนวทางก็เป็นแนวทางที่น่าติดตามนะจ๊ะเพราะว่าให้เขาทุกสำนักเลยพี่น้องแค่ไปเบิงจุดเอาไว้เบิงกันเด้อจ้ะเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อจ้า ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเด้อจ้ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องและแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางของแอสมิสเตอร์บอลแนวทางของอาจารย์บอลแล้วก็แนวทางของเจนุกนำเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อ แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมั่นๆกันทุกคนเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอตัวลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้าเดี๋ยวจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า